ประสานมือลูกประสานมืออย่างนั้นแหละ ขึ้นพายเด็กก่อน นั่งตัวตรง พระอาจารย์พูดมาพอสมควรก็จะ ให้พวกเธอ ปฏิบัติธรรมลูก เพื่ออุทิศบุญกุศลให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและคุณครู เรานั่งตัวตรงหลับตาลงสักนิดเบาๆลูก นั่งตัวตรง วันนี้เป็นวันแรกที่พระอาจารย์ ได้มาเยี่ยมน้องๆซึ่งน้องๆส่วนมากก็จะไม่เคยเจอพระอาจารย์เพราะว่า เป็นน้องๆประถมเพิ่งจะขยับขึ้นมา ส่วนน้องๆป.5 ป.6 ก็เจอกันมาบ้าง แต่ด้วยโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะ ก็เลยทำให้เราไม่ค่อยจะได้ปฏิบัติต่อ แต่ไม่เป็นไรลูก ปีนี้โรคภัยไข้เจ็บค่อนข้างจะ หายไปเยอะ เพราะฉะนั้น พระอาจารย์ก็ยินดี ที่จะมาให้ความรู้น้องๆทั้งหลาย เธอทราบไหมลูก เรา เกิดมา เพราะใครลูก เพราะสิ่งใด เราเกิดมาเพราะเรามีคุณพ่อคุณแม่ เกิดขึ้นด้วยอะไรลูกด้วยความรัก ความรักของคนสองคนที่มีต่อกัน คุณพ่อคุณแม่ตกลงปรงใจอยู่ด้วยกัน เป็นความรัก ความรักนั้นก็กำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นตัวตนคือพวกเรา ทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย เกิดขึ้นเพราะความรักของคนทั้งสอง จนเมื่อครบกำหนด9 เดือนหรือ10 เดือน ก็กำเนิดเกิดมาเป็นทารกน้อย แล้วก็ได้อาศัยความรักของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ญาติผู้ใหญ่ คอยทนุถนอมเลี้ยงดูมา จนเมื่อ อายุสมควรที่จะเข้าโรงเรียน ด้วยความรักบุตรหลาน ท่านเหล่านั้น ได้นำพวกเราเข้าสู่โรงเรียน ที่ท่านเห็นว่า โรงเรียนนี้ดีที่สุดสำหรับตัวลูกหลาน สำหรับที่จะใช้ศึกษาวิชาการต่อไป นี่คือเกิดขึ้นเพราะความรัก สนับสนุนพวกเรามาเพราะความรัก ดังนั้น เมื่อท่านเหล่านั้นสนับสนุนเราด้วยความรักความเอ็นดู เราก็ควรที่จะ ทำรักนั้นให้ดีที่สุด ให้ท่านสมหวัง เมื่อเรามาอยู่ที่โรงเรียน เราก็ได้ครูอาจารย์ ที่มีจิตรักเอ็นดูลูกศิษย์คอยประสาทวิชา ช่วยเหลือแนะนำสั่งสอนวิชานั้นๆให้เราได้รู้ได้ทราบ เกิดขึ้นเพราะความรักเท่านั้นลูกเมื่อท่านเหล่านั้นรักเรา ปรารถนาดีต่อเรา เราก็ควรที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้รักนั้นเจริญงอกงาม ทำให้ท่านสมหวังเช่นตั้งใจเล่าเรียนจดจำทำการบ้าน ในสิ่งที่ครูอาจารย์สอนเราต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุดและสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ ก็จะสำเร็จสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองก็จะเกิดจะมีแก่พวกเราทั้งหลาย ดังนั้นนักเรียนทั้งหลาย จงกล่าวตามพระอาจารย์ลูกนะกล่าวตาม บัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นนักเรียน ได้เรียนรู้ ศิลปวิชา จากครูอาจารย์ มามาก ดังนั้น ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ญาติผู้ใหญ่ทั้งหลาย ตลอดทั้งคุณครู ผู้ให้ความรู้ วิชาต่างๆอันเป็นที่รัก ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอขอบพระคุณ ท่านเหล่านั้น บุญกุศลใด ที่ข้าพเจ้า เคยบำเพ็ญมา คุณความดีใด ที่ข้าพเจ้า เคยบำเพ็ญมา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศบุญนั้น คุณความดีนั้น ให้แด่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ตลอดทั้งคุณครูทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลาย ที่กล่าวมานั้น จงเป็นสุขเป็นสุข และข้าพเจ้าทั้งหลาย จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เป็นนักเรียนที่ดีของคุณครู เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นหลานที่ดีของคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ตลอดไป